ชอบเรื่องรักแห่งสยามค่ะ พ่อแม่เขายอมรับได้กับการที่ลูกชอบผู้ชายด้วยกัน เราจะรักใครชอบใครมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศอยู่แล้ว เพราะว่าความรักมันเป็นเรื่องของจิตใจแล้วก็เป็นความบริสุทธิ์ด้วย
หนูอยากจะแนะนำเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะ
น้ำชอบพี่ชนมากชอบมา สาม ปีแล้ว น้ำทำทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างเพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำมากที่สุด และน่าจะทำมาตั้งนานแล้วก็คือ
บอกกับพี่เชิญว่าซาลังเฮรักนะคะ
เป็นคนที่ชอบดูอนิเมะมาก ๆ เลยค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำเรื่อง Violet Evergarden ค่ะนางเอกเนี่ยเป็นคนที่ผ่านสงครามมาแล้วก็ไร้ความรู้สึกมาก ๆ เลย แล้วก็เลยจะเรียนรู้เกี่ยวกับความรักผ่านการเขียนจดหมาย แอบโรแมนติกเล็ก ๆ แล้วก็มีความน่ารักอยู่เต็มทั้งเรื่องเลยค่ะ
ซีรีส์ All of Us Are Dead ค่ะ ก็มีซีนที่โรแมนติกบ้าง หัวหน้าห้องกำลังจะกลายร่างเป็นซอมบี้แล้ว แต่ว่าเขาก็โดนจับไว้กับพระรองนะคะ ซึ่งพระรองได้ชอบหัวหน้าห้อง เขาก็เลยแบบเขายอมให้โดนกัดเพราะว่าเขารักอย่างบริสุทธิ์ใจค่ะ
ten Things I Hate About You ซีนที่นางเอกเขาพูด monologue ต่อหน้าห้องเรียนรู้สึกดีมากทุกคนต้องไปดูเพื่อซีนนี้เลย I hate it that you're not around and the fact that you didn't call, but mostly I hate the way I don't hate you. Not even close, not even a little bit, not even at all.